แก๊ปทะลุแก๊สโพสต์ห้าวชนกำแพงวัดพระแก้วไม่ถึงเจ็ดวันโดนรถชนหวิดซ้ำรอยสามนิ้วรุ่นพี่หมิ่นพระสยามเทวาธิราช เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะแก๊ปทะลุแก๊สเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะพร้อมกับรูปภาพขี่ตุ๊กตุ๊กอยู่นะคะบอกว่าขับตุ๊กตุ๊กชนกำแพงวัดได้ไหมครับนะแล้วก็ได้เช็คอินที่พระบรมมหาราชวังนะซึ่งต่อมาค่ะผ่านไปไม่ถึงเจ็ดวันก็โดนรถชนนะแล้วก็โดนอีกครั้งเนี่ยโดนชนอีกครั้งนะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะคะ ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะก็มีอุบัติเหตุขับรถเก๋งสปอร์ตหรูนะเสียหลักข้ามเกาะชนกับรถยนต์บนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด สายสระบุรีหล่มสักนะคะระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะฝั่งขาเข้าเพชรบูรณ์ค่ะซึ่งก็มีผู้เสียชีวิตนะคนนี้เนี่ยก็เป็นอดีตแกนนำกลุ่มเสรีปัญญาชนนะเคยถูกคดี หนึ่งหนึ่งสอง และยังเคยโพสต์หมิ่นพระสยามเทวาธิราชด้วยค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ Twitter เจ๊จุกคลองสามค่ะได้โพสต์ข้อความนะบอกว่า ห้าห้าห้า อี จุดๆๆนะก่อนสงกรานต์ห้าวอยากขับรถชนกำแพงวัดพระแก้วหลังสงกรานต์รถชนสองครั้งติดเกือบได้จุดๆๆทูบแทนข้าวแล้วไงมึงไอ้แก๊ปทะลุแก๊สนะคะซึ่งย้อนไปดู Facebook ของแก๊ปทะลุแก๊สนะก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะได้โพสต์ข้อความค่ะพร้อมกับรูปภาพนะกำลังขี่ตุ๊กๆอยู่นะคะบอกว่าขับตุ๊กๆชนกำแพงวัดได้ไหมครับนะแล้วก็ได้เช็คอินที่พระบรมมหาราชวังค่ะซึ่งต่อมาค่ะวันที่ สิบแปด เมษายนนะทางด้านเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่ารถเนี่ยไม่เคยชนหรือว่าล้มเลยนะชนทีเนี่ยยับเลยทั้งคันโดนรถเก๋งชนนะซึ่งก็เป็นภาพที่เขาเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะก็ได้โพสต์บอกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้นะแล้วก็เป็นภาพที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังนั่งปฐมพยาบาลอยู่กับกู้ภัยเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นรูปภาพที่มีผ้าพันแผลเนี่ยทั้งแขนทั้งขาเลยนะคะแล้วก็ยังพบประวัติการโพสต์ Facebook นะมีการหมิ่นเหม่ด้วยนะคะโพสต์แบบหมิ่นเหม่เหมือนแบบโจมตีสถาบันอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็เรียกว่าทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะบางคนเนี่ยก็บอกว่าเวรกรรมเนี่ยติดจรวดจริงๆนะบางคนก็บอกว่าอย่าล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่านึกถึงตำรวจพวกแดงนะที่ถูกจ้างมายิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าวัดพระแก้วในราคา ห้าแสน บาทเดชะบุญนะคะระเบิดเนี่ยไปถูกสายไฟแล้วก็เด้งกลับมาหาคนยิงนะเวรกรรมติด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของจริงนะซึ่งก็เป็นข่าวเก่าแล้วเขาก็แปะลิงก์ไว้นะคะแล้วบางคนก็บอกว่าอยากให้มันกินข้าวผ่านธูปจังเลยทะลุแก๊สเนี่ยบอกว่าจะไปส่งแก๊สบ้านชาดาเนี่ยไปหรือยังล่ะนะจะถึงปีอยู่แล้วนะคะบางคนก็บอกตัวเท่าหมาทำซ่านะไอ้เตี้ยสามกีบนะบางคนก็บอกวัดพระแก้วเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใครคิดไม่ดีเนี่ยมักจะมีอันเป็นไปทุกรายนะอย่าล้อเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นบางคนก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเนี่ยมีจริงนะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะ ซึ่งชาวไทยเราเนี่ยก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าวัดพระแก้วเนี่ยก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะซึ่งหากเราย้อนไปเนี่ยถ้าหลายคนจำได้นะคะมันเคยมีกรณีแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแต่รายนั้นเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะก็เป็นอุบัติเหตุนะคะขับรถเก๋งสปอร์ตหรูค่ะเสียหลักข้ามเกาะกลางเนี่ยชนกับรถยนต์นะที่สวนมานะคะบนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด สายสระบุรีหล่มสักนะระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ฝั่งขาเข้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งก็มีผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งคนนั้นก็เป็นอดีตแกนนำกลุ่มเสรีปัญญาชนค่ะเคยต้องคดี หนึ่งหนึ่งสอง ในความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะแล้วก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอมเนี่ยเขาก็โดนข้อหานี้ไปนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยโพสต์นะความเคลื่อนไหวของเอ่อเกี่ยวกับการเมืองนะแล้วก็มีการพูดถึงพระสยามเทวาธิราชนะคะโดยระบุข้อความนะบอกว่าพระสยามเทวาย่าแฝกไปกินโป่งอยู่ไม่เห็นแสดงอิทธิฤทธิ์ช่วยสลิ่มเลยอุตส่าห์ไปเป่านกหวีดจนจุดๆคล้ำนะคะเพื่อให้ได้คนดีอย่างไอ้ตูบมาบริหารแผ่นดินนะคะนี่ก็เป็น ที่เขาโพสต์นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางด้านของนายอัษฎางค์ยมนาถนะคะนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับพระสยามเทวาธิราชนะระบุสั้นๆนะอันนี้เราเอามาบางส่วนนะคะบอกว่าพระสยามเทวาธิราชนะคะอย่าล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะทั้งที่มองไม่เห็นตัวตนเช่นพระแก้วมรกตแล้วก็พระสยามเทวาธิราชรวมถึงพระมหากษัตริย์ซึ่งคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีตัวตนนะคะหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลค่ะพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดการศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะมีพระราชดำริว่าเมืองไทยเรานี้มีเหตุการณ์หวิดๆจะต้องเสียอิสรภาพมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่เผอิญให้มีเหตุรอดพ้นได้เสมอนะคะชะรอยจะมีเทพพยดาองค์ใดองค์หนึ่งที่คอยพิทักษ์รักษาอยู่จึงสมควรจะทำรูปเทพพระองค์นั้นขึ้นไว้นะคะไว้สักการะบูชานะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็น ประวัติศาสตร์คร่าวๆนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยนะเพื่อให้ได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ ทะลุวังแตกเมนูฟาดเด็กบุ้งค่ะเคลมผลงานลงสมัครเลือกตั้งมทแฉซ้ำในม็อบมีแต่อาชญากรโกงเงินค่ะ เมนูทะลุวังนะได้โพสต์ Facebook นะถึงกรณีผู้ลี้ภัยไทยนะโดยบอกว่ามีคนออกมาขุดนักกิจกรรมทางการเมืองที่กำลังลงสมัครพรรคในมหาลัยตอนนี้นะเคยโพสต์แช่งในขณะที่คนอื่นเนี่ยกำลังลี้ภัยบอกว่าขอให้ไม่รอดนะคะคนนี้เนี่ยยังเคยมีประเด็นมากมายในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยู่นะแถมยังเคลมผลงานทางการเมืองที่เป็นกิจกรรมร่วมกับคนอื่นนะคะเอาไปหาเสียงในมหาลัยให้ตัวเองต่อค่ะ ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะเมนูก็ยังได้โพสต์ Twitter นะแฉบอกว่าจะเอาอะไรกับวงการนักกิจกรรมปลอมๆที่คนเข้ามาเพื่อหาแสงวะนะมันไม่ได้ล่มเพราะคนล้มเลิกหรอกเอางี้แหล่งที่นักข่าวศาสตร์สปอตไลท์เนี่ยมีคนพร้อมให้เงินบริจาคนะคนด้านในเนี่ยก็อิจฉากันเองค่ะวงการนี้เนี่ยรวมอาชญากรฉ่ำๆนะทั้งนักข่มจุดๆนะแถมยังคนด้านในเนี่ยก็ยังช่วยกันปิดข่าวนะเพราะอ้างว่าไม่อยากเสียขบวนนะเอาอะไรกับมันค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเมนูสุพิชานักกิจกรรมจากกลุ่มทะลุวังนะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีผู้ลี้ภัยไทยนะคะโดยบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นประเด็นเดือดมากในหมู่ผู้ลี้ภัยไทยนะคะที่มีคนออกมาขุดนักกิจกรรมทางการเมืองที่กำลังลงสมัครพรรคในมหาลัยตอนนี้นะคะเคยโพสต์แช่งในขณะที่คนอื่นเนี่ยกำลังลี้ภัยนะบอกว่าขอให้ไม่รอดนะคะเป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆที่คนนี้ยังเคยมีประเด็นมากมายในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยู่แถมยังเคลมผลงานทางการเมืองที่เป็นกิจกรรมร่วมกับคนอื่นเอาไปหาเสียงในมหาวิทยาลัยให้ตัวเองต่อนะคะอยากรู้ว่าเป็นใครเนี่ยไปตามหาเอาเองนะแต่โพสต์นี้เนี่ยจะเลิกให้แสงคนนี้และเพราะคนประเภทนี้เนี่ยไม่มีคุณค่าพอแม้กระทั่งจะถูกพูดถึงจริงๆนะคะยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอคติที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ลี้ภัยนะแต่คนสติดีที่ไหนเอาเรื่องความเป็นความตายมาล้อเล่นกันแบบนี้ยิ่งสถาปนาตัวเองว่าเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพไปเข้าร่วมกิจกรรมรำลึกถึงผู้ลี้ภัยแต่กลับโพสต์แช่งให้คนอื่นตายระหว่างลี้ภัยอย่างนี้เราไม่เห็นความเป็นมนุษย์ในตัวเขาเลยนะนอกจากนั้นเนี่ยกระดูกสันหลังที่มีเนี่ยหายไปไหนหมดถึงได้กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ขนาดนี้นะคะที่ผ่านมาเรารับรู้มาตลอดนะว่ามีกลุ่มคนที่ไม่พอใจเวลาที่มีคนลี้ภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนักกิจกรรมทางการเมืองที่ยังโดนคดีนะคะและยังต้องใช้ชีวิตต่อในประเทศไทยนะคะเราเห็นใจและสงสารทุกคนค่ะโดยเฉพาะคนที่อยากลี้ภัยแต่ว่าไม่สามารถทำได้ทั้งยังมีกลุ่มคนที่พยายามสร้างข่าวลือแปะป้ายเราต่างๆนานานะซึ่งก็คือกลุ่มเดิมคนเดิมนั่นแหละนะคะให้เราเนี่ยชื่อเสียในสังคมที่เขาอยู่นะคะเราก็ปล่อยผ่านไปเพราะคิดว่ามันคงเป็นเรื่องปกติที่ประเทศไทยเนี่ยถูกปลูกฝังให้ต่อสู้เพื่อชาติจนตัวตายไม่แปลกใจที่คนเนี่ยจะกล่าวหาคนที่รักษาชีวิตตัวเองว่าทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเห็นแก่ตัวทั้งทั้งที่มันคือสิทธิมนุษยชนที่ตัวเขาเนี่ยก็มีเช่นกันนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตในสังคมใหม่ที่คนเคารพกันและกันมากขึ้นเรายิ่งมองเห็นความอุบาทนะคะในสังคมไทยเราถูกปลูกฝังมาให้ละเลยเรื่องนี้กันจริงๆจนพานคิดว่าสิทธิมนุษยชนคืออภิสิทธิ์เฉพาะบุคคลค่ะ ผู้คนในตอนนั้นที่เชื่อคำพูดของคนกลุ่มที่คนที่สร้างข่าวลือมาโจมตีเราเนี่ยได้แต่บอกว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปเนี่ยความจริงก็ปรากฏเองผลตอนนี้เป็นไงชีวิตเรากับคนอื่นคนที่ปากพร่ำเอาแต่เรื่องแย่ๆของคนอื่นออกมาเนี่ยเรื่องอคติเนี่ยเราจะไม่โทษใครเลยนะแต่ขอโทษระบบการศึกษาและก็สังคมที่ปลูกฝังเรามาเป็นเวลานานค่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนอะอยากให้ตระหนักไว้เรื่องหนึ่งว่าในสังคมนักกิจกรรมไทยคือพื้นฐานความรุนแรงจริงๆเป็นอย่างนั้นและก็จะเป็นตลอดไปนะคะเราทุกคนเนี่ยต้องเผชิญกับความขัดแย้งภัยคุกคามเผชิญเรื่องลำบากมีบาดแผลนะคะแล้วก็ไม่เคยได้รับความเยียวยามีความอิจฉามีความเป็นมนุษย์นะคะเราทุกคนเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่สละชีพเพื่อชาติว่ะยอมรับเถอะนะพอบาดแผลไม่เคยเยียวยาเนี่ยเราทุกคนเนี่ยต่างส่งต่อความรุนแรงให้กันนะอย่าลืมตระหนักว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของความรุนแรงเหมือนกันแต่สำหรับคนที่จงใจอคติเพื่อสร้างความเกลียดชังให้เราเนี่ยวันนี้ความจริงมันเผยแล้วเนอะเนื้อเน่าๆที่ต้องการอ่ะดันไปอยู่ที่ตัวเองซะงั้นนะเอาจริงๆวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เหมาะกับการหัวเราะทีหลังมากนะแต่เราเนี่ยขอไม่ทำแล้วก็ขอเวทนาด้วยความสงสารเราคิดว่าเราโตมากพอที่จะมีวุฒิภาวะและเราเนี่ยก็ตระหนักถึงการกระทำของตัวเองมาตลอดนะทั้งที่มีความรุนแรงแล้วก็ไม่มีนะบอกตรงๆว่าเราเห็นใจเห็นสภาพชีวิตเขาแล้วก็กลับมามองดูตัวเองแบบชีวิตเราในตอนนี้เนี่ยนะคะความโกรธที่เคยมีเนี่ยก็หายไปหมดเลยนะแต่หลังจากนี้จะไม่ปิดปากเงียบเหมือนกันนะเราจะขอปกป้องตัวเองและจะไม่สยบยอมต่อไปนะซึ่งคนที่เมนูพูดถึงเนี่ยหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ใบปอทะลุวังนะที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเคลื่อนไหวร่วมกันนะคะ กับเมนูแล้วก็พลอยด้วยนะคะรวมไปถึงบุ้งทะลุวังด้วยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังอดอาหารประท้วงอยู่ในเรือนจำนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยใบปอเนี่ยก็มีการหาเสียงนะลงสมัครในมหาวิทยาลัยนะคะธรรมศาสตร์นั่นเองนั่นแหละนะคะต่อมาค่ะทางด้านเจ๊จุกคลองสามนะคะก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าเจ๊ชอบใน energy ของพวกทะลุวังจริงๆเลยตอนรักกันเนี่ยอะไรก็ดีไปหมดแต่ตอนวงแตกแยกทางเนี่ยก็ขยันแฉกันเองไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งก็ทำให้สังคมเห็นตัวตนที่แท้จริงของนักประชาธิปไตยนะคะแล้วก็นี่อีกเรื่องก็คือเรื่องล่าสุดแช่งให้ผู้ลี้ภัยตายนะคะแต่ยังมีหน้าไปลงรับสมัครเลือกตั้งองค์การนักศึกษามธ.อีกนะคะแล้วเจ๊จุกเนี่ยก็ยังได้โพสต์ข้อความอีกนะคะว่าลองไปอ่านเรื่องของเมนูซึ่งตอนนี้เนี่ยหนีไปอยู่แคนาดาแล้วนะคะเล่าถึงธาตุแท้ของนักกิจกรรมประชาธิปไตยในไทยดูค่ะสนุกเวอร์แฮชแท็กทะลุวังแฮชแท็กประชาธิปไตยบนเส้นขนานนะคะแล้วก็ยังบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยก็รักกันดีแต่ตอนนี้เนี่ยแฉกูจังนะสรุปว่าปลอมทั้งขบวนการนั่นเองนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะเจ๊จุกเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าเจ๊จุกสัมผัสม็อบกีบมาหลายปีนะมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่ประชาธิปไตยด้วยเหรอคะแหล่งรวมอาชญากรเหยียดเพศโกงเงินไม่มีนะนักประชาธิปไตยเนี่ยไม่มีแบบนี้หนูเมนูเอาอะไรมาพูดคะนะเจ๊จุกก็ก็แบบเหน็บหน่อยนะแรงๆหน่อยนะนี่ก็เป็น อีกมุมหนึ่งนะของคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองหรือว่าม็อบสามนิ้วนั่นเองนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยนะคะเพื่อให้ได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อมาเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาตินะคะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ